โอเคเพื่อนๆ ร้าน TSS TAC GEAR นะครับสนับสนุน
ครับ
ของที่ระลึกนะครับ งาน7หลาพาเพลินนะครับ โดยน้องออฟนะครับ
ครับผม
นี่น้องออฟมันคืออะไร
มันคือชื่อมันชื่อ Hard Point M3 นะครับ
อ่า
มันเป็น carabiner
อ่า
สำหรับไว้เกี่ยวพวกอุปกรณ์
ครับ
จากกระเป๋านะครับ
อ่า
เป็นพวกถุงมือ
อ่า
หรือหูฟังหูไอ earmuff อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่าอ่าไว้เกี่ยวเนาะไว้เกี่ยวไว้คล้อง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันโหลดน้ำหนักได้ถึง 54 กิโลนะครับ เราสามารถใส่ของได้
โอ้
54 กิโล แล้วข้อดีของมันอีกอันหนึ่งคือ
อืม
นะครับ ตัวนี้ครับมันจะมีเงี้ยงๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ
อ่าอ่า
เงี้ยงๆเนี่ยมันสามารถ ไปเข้าประกบกับพวก
เวท
รู MOLLE ได้เลย
อ๋อ
เป็นตัวล็อกครับผมจะให้แน่นหนามากขึ้นนะครับ
โอเค นี่เพื่อนๆต้องขอบคุณ TSS TAC GEAR มากนะครับสนับสนุนของที่ระลึกให้กับพี่น้องชาว
ครับยินดีครับ
Glock เรานะ
ครับยินดีครับ
ร่วมสนุกกันเพื่อนๆโอเค
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่รับมอบเพื่อนๆ 2อัน
รับมอบครับ
เดี๋ยวผมจะหาของที่ระลึกเงี้ย
ครับ
ไปให้เพื่อนๆเล่นกัน
ได้ครับขอบคุณครับผมยินดีครับ
โอเคครับ ครับ
ครับ